แรงนะ
จ้า ให้เรานะให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้มีความสุขความเจริญนะ
จ้า
ให้อายุมั่นขวัญยืนขอคิดเงินก็ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ละไอ้เงินทองไหลมาเทมาคือน้ำคือท่าเด้อลูกเด้อขอให้อยู่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงขอให้
จ้า
มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
จ้า
ให้อายุมั่นขวัญยืนไปไหนมาไหนก็ไปดีมาดีจ้า ขอให้สบายดีนะลูกนะความเจ็บความไข้อย่าให้มีมีแต่ความสุขความเจริญดี
จ้า จ้า
จ้า
ยายก็ขอให้อย่ามีโรคภัยอะไรนะ
จ้ายายไม่อยากให้มีหรอก
อ๋อ
ไม่อยาก
เวลาไป จะใช้คำว่าอะไรดีอะ ไปเรียนคณิต
ไปเรียนคณิต
<laughs> เวลาไปเรียนคณิตก็
ป้องกันตัวดีๆ
ป้องกันตัวดีๆนะ
จ้าโอ้ย
ใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์
เขาไม่ใส่กันสักคนมีแต่แม่ใส่
แม่
เออ
คนเดียว
ก็
ดีแล้วใส่แล้วอย่าใส่ใต้คางนะ
ต้องใส่ไว้ แม่ต้องใส่
เออใส่
ปิดให้
ไว้
เนี่ยใส่หมดนี่แหละ
หมด ยอมยอมร้อนยอมนั่นนะ
ปิดจมูกและปากให้ดี
เออ ยอมร้อนยอมนั่นนะ
มันมีแต่คนในบ้านเดี๋ยวนี้ไม่มีคนนอกบ้าน
กับคนในบ้านนั่นแหละแม่ก็ต้องป้องกัน
เขากลัวเราหุ่นมากกลัวเขา
นะ
เขาออกมาจาก
ไม่ใช่กลัว
จะมากลัวเราทำไมเรานี่แหละต้องกลัว
เขาออกมาเขาไปที่ไหนมา
เขาไม่ไปไหนมาหรอกเขาว่า
เขาเพราะแม่ไม่ได้ไปไหน
มีแต่อยู่ตลอด
เออ
ก็คนในบ้านเหรอ
แม่เน่แม่ไปไหนแม่ เขาเราเขาจะกลัวแม่ทำไม
เออเขาอะออกไปไหนมาไหนได้อยู่
เขากลัวเขาว่าแม่ไม่ได้ฉีดเขาน่ะมันฉีด3 เข็มกัน
เออไอ้ไม่ได้ฉีดนี่แหละเรากลัวเพราะว่า
ยายวัคซีนอะไม่ได้กันติด แค่ว่ามันช่วยให้ตอนป่วยแบบ
รุน
ไม่เออไม่รุนแรงมากแต่มันไม่ได้กันติดวัคซีนอะเพราะฉะนั้นต่อให้ฉีดจนคุณ5-6
อาการไม่รุนแรงมาก ฝนตก
เข็มก็ติดได้
พี่น้องคะฝนตกเย็นสบาย
นะดูแลสุขภาพด้วย
ได้ เออ
เออหนูไม่จุ๊บแบบแม่นะแค่นี้พอ no หนูไม่จุ๊บ หนูไม่จุ๊บแบบแม่นะ
<laughs> เออ
กลัวอะไรกลัวอยากจุ๊บ
<laughs> กดจุ๊บ แม่จุ๊บหน่อยดิ ไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ว้า บาย
บาย
บาย